มีใครสงสัยเหมือนปอไหม ว่าเนื้อเพลงชีวิตเมียเช่าที่กำลังดังอยู่ในตอนนี้ มีไอเดียแนวความคิดมาอย่างไร คือในช่วงสงครามเวียดนามจังหวัดอุดรธานีก็ได้เป็นหนึ่งใน 7 พื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ ในประเทศไทย ที่กองทัพสหรัฐหรือว่า GI ในเนื้อเพลง ก็ได้เข้ามาอาศัยเพื่อดำเนินการปฏิบัติการต่อต้านคอมมิวนิสต์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แลกเปลี่ยนกับการใช้ความช่วยเหลือด้านงบประมาณในการพัฒนาประเทศ ช่วงนั้นก็มีทหารอเมริกันเข้ามากว่า 8,000 นาย ก็อยู่ในระหว่างปี 2005 ถึง 2520 ก็เลยส่งผลให้เมืองอุดรธานีต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน หลาย ๆ พื้นที่ก็เลยถูกปรับเปลี่ยนเป็นฐานทัพแบบทันสมัย เช่น พื้นที่บริเวณค่ายรามสูรและกองบิน 23 เพื่อช่วยเหลือด้านการข่าวแก่ฐานทัพอื่นในไทย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็ได้ส่งผลให้เกิดการบริการอย่างบาร์ โรงแรม ไนท์คลับ บ้านเช่า บังกะโล แล้วก็อื่น ๆ อีกมากมาย เพื่อรองรับไลฟ์สไตล์นอกเวลางานของทหารอเมริกัน ก็ได้ทำให้มีหลายอาชีพเกิดขึ้นใหม่ ๆ ค่ะ แล้วก็ได้มีแรงงานต่างถิ่นอพยพเข้ามาในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเป็นจำนวน